แต่นี้สมมุติว่าเราสามารถที่จะออกแบบรัฐธรรมนูญ ใหม่เลยนะครับแล้วก็มาพูดว่า เราจะใส่อะไรไว้บ้าง ในรัฐธรรมนูญใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับ ระบบเลือกตั้ง ผมมีเวลา10 นาทีนะครับ ผมก็จะบอกว่า
ครับ
เกณฑ์ก็คล้ายๆกันนะครับเราจะต้องมองดูระบบที่ ได้ความสมดุลระดับหนึ่ง ระหว่าง ประสิทธิภาพและเสถียรภาพ ในการ ดำเนินนโยบาย ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนซึ่งประชาชนรับที่จะลงคะแนนเสียงให้ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ความเป็นสัดส่วน หมายความว่าอยากจะให้ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มีสสในจำนวนที่ ใกล้เคียงกับ สัดส่วนของประชากรที่สนับสนุนพรรคการเมืองนั้นๆ เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้ก็หมายความว่าเราอาจจะต้องใช้ระบบที่ประนีประนอม ระหว่าง แบบแบ่งเขตเบอร์เดียว ซึ่งจะทำให้เสียงตกน้ำไปจำนวนหนึ่ง กับระบบที่เป็นระบบสัดส่วน ที่หมายความว่าจำนวนสสของพรรคการเมืองนั้น เป็นสัดส่วนกับเปอร์เซ็นต์ของคะแนนเสียงที่พรรคนั้นได้รับทั้งประเทศ ปัญหาที่ผ่านมาก็ทราบกันแล้วนะครับบัตร2ใบ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าอยากจะขออนุญาตอธิบายปัญหาเรื่อง overhang นิดหน่อย คือขณะนี้เนี่ย ถ้าไม่มีพรรคใดเลยนะครับที่สสเขตมีจำนวนเกินสัดส่วนที่เพึงมี เขาก็ใช้วิธีว่าสสเขตนั้นเราลดลงมาไม่ได้แต่มันเกินไปแล้ว ก็ไปตัดทอน สัดส่วนที่พรรคอื่นๆพึงได้รับ ถูกไหมครับเพื่อในที่สุดให้ลงตัวว่ายังไงก็อยู่ในจำนวนสส500 คน แต่ระบบที่เสนอกันถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แปลว่าเราไม่สนใจละ สมมติว่ามีพรรคกอไก่ ได้คะแนนสสเขตเกินไป ก็ให้เกินไป ส่วนที่เกินนี่ก็คงจะไปทำให้สสรวมมีจำนวน รวมแล้วนะครับมากกว่า500 คนเป็นต้น ก็ไม่เป็นไร เพราะสสของพรรคอื่นที่ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมาก มีแต่สสที่ มีแต่พรรคการเมืองที่สสเขตเยอะหน่อยนะครับก็เท่านั้นก็ ไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนเหมือนกัน และจะทำให้การคำนวณต่างๆง่ายลงเป็นอันมากนะครับ แล้วก็มีข้อดีต่างๆอีกหลายข้อที่ได้มีการพูดกันไปแล้ว ทีนี้ผมก็อยากจะร่วมอภิปรายนะครับว่า ในความเห็นของผมเนี่ย ผมไม่อยากจะเขียนรัฐธรรมนูญ ที่มันมีรายละเอียดบังคับมากจนเกินไป แค่สสต้องแค่นายกต้องเป็นสสนี่ผมคิดว่าก็ต้องดูข้อดีข้อเสียชั่งน้ำหนักนะครับ ยิ่งที่จะบอกว่าใครจะ มาเป็นรัฐมนตรี ทำเหมือนกับปัจจุบันใครจะเป็นนายกต้องไปเสนอบัญชีไว้ก่อนนะว่าคนนี้จะเป็นรัฐมนตรีคนนี้จะเป็นนายกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็น เรื่องที่มันขาดความยืดหยุ่น จริงๆแล้วผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะครับ